สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลูกสาวแปลกใจแม่โชว์ก้อนขนประหลาดหลังเก็บมานาน 23 ปีก่อนเฉลยอึ้งทั้งบ้านเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดตะลึงเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปจากสาวผู้ใช้บัญชี TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปแชร์เรื่องราวของแม่ของเธอเมื่อนำของสะสมสุดแปลกออกมาโชว์ให้กลุ่มเพื่อนพ่อที่มากินข้าวที่บ้านได้ดูทำเอาหลายคนอึ้งตามกันแต่คุณแม่ของเธอนั้นกลับรู้สึกภาคภูมิใจและมีความสุขเป็นที่สุดโดยจากคลิปวิดีโอแสดงเห็นว่าคุณแม่ของเธอเก็บของสะสมนี้เอาไว้ในถุงหิ้วพลาสติกเมื่อหยิบขึ้นมาก็จะเห็นว่าเป็นก้อนเส้นขนสีดำจำนวนมหาศาลถูกม้วนรวมกันเป็นก้อนขนาดใหญ่กว่าศีรษะโดยเธอเฉลยว่ามันคือเส้นผมของเธอที่เก็บสะสมมานานถึง 23 ปีซึ่งเธอรักและหวงแหนมันมากจนไม่สามารถทิ้งได้ซึ่งเมื่อเพื่อนๆพ่อแซวถามว่าระหว่างสามีกับก้อนผมนี้จะเลือกใครเธอถึงกับคิดหนักบอกว่าอย่าให้เธอต้องเลือกเลยหลังจากได้ชื่นชมผลงานสะสมที่คุณแม่ภาคภูมิใจเหล่าเพื่อนๆพ่อต่างพากันปรบมือให้ชื่นชมแม้ว่าจะรู้สึกประหลาดใจมากแค่ไหนก็ตามทั้งนี้โมนิก้าพัดดีลูกสาววัย 23 ปีเผยว่าดิวีนาเบอร์เนลคุณแม่ของเธออายุ 43 ปีมาจากประเทศฟิลิปปินส์คุณแม่เก็บสะสมผมมานานตั้งแต่เธอเกิดและก็ภูมิใจที่นำมันออกมาโชว์ครั้งหนึ่งตอนที่เธอเป็นเด็กคุณแม่ก็เคยนำก้อนผมที่ขณะนั้นยังไม่ใหญ่มากเท่านี้เอาออกมาโชว์ให้เพื่อนๆของเธอดูเช่นเดียวกันและคุณแม่ก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้โชว์มันเพราะชอบเห็นสีหน้าของคนตกใจทางด้านเบอร์เนลเผยจุดเริ่มต้นของการเก็บผมของเธอมาจากการที่เขี่ยเส้นผมออกจากฝาท่อระบายน้ำตอนอาบน้ำเพื่อไม่ให้ท่อตันหลังจากนั้นเธอก็นำมาเป่าแห้งแล้วเก็บรวบรวมไว้เรื่อยๆจนถึงปัจจุบันทั้งหมดมาจากผมที่เธอเก็บในห้องน้ำอย่างเดียวไม่รวมถึงผมที่ร่วงตามพื้นอย่างไรก็ตามหลังจากคลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปได้มีคนเข้ามาให้ความสนใจอย่างมากและเข้ามาชมกว่าล้านครั้งพร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์สนั่นบอกเลยว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้สึกชื่นชมไปกับเธอในขณะที่หลายคนชื่นชมในความพยายามของเธอบางก็มองว่าเป็นเรื่องประหลาดที่น่าขันและมีอีกส่วนจำนวนมากที่รู้สึกสะพรึงและขนลุกไม่น้อยเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ